ครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม พอดี Facebook โดนล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับผม ก็อยากจะให้ช่วยหน่อยครับ ใครมีวิธี เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะครับ เดี๋ยวเข้า Facebook ก่อน เข้าไป มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเข้าบัญชีก่อน ครับ ก็ กำลังเข้าขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันมีแต่ ออกจากระบบ แล้วก็ดำเนินการต่อ ถ้ามันบอกว่าตรวจสอบความปลอดภัย ก็อย่างเงี้ย มันขึ้นมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยว ผมก็กดดำเนินการต่อ ครับ ก็กดดำเนินการต่อ มันขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าหน้าแรกได้เลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันก็จะบอกว่า การตรวจสอบความปลอดภัย ช่วยทำให้ Facebook น่าเชื่อถือและ ปราศจาก Spam มันบอกเนี้ย ในการตรวจสอบว่าคุณเป็นเจ้าของบัญชีผู้ใช้นี้ โปรดระบุคนที่ถูกเทคในรูปภาพต่อไปนี้หากคุณ ไม่แน่ใจเกี่ยวกับคำถามนี้โปรดเลือก ข้าม หรือว่าเริ่มต้นนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะเข้าหน้าแรกได้เลย เนี่ย หน้าแรกตรงนี้ก็มีแต่ออกจากระบบ อันนี้เขียนว่าข้าม ข้าม ข้าม เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะเข้าหน้าแรกได้เลย ไม่สามารถจะ Chat กับใครได้เลย จะขึ้นมาติดเทคอย่างเดียว เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย นะ ขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะไปหน้าไหนได้เลย เนี่ย ขึ้นมาอย่างเงี้ย หมดละ นี่แหละหน้าแรกขึ้นมาอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลย เนี่ย ใครมีวิธีช่วยบอกหน่อยนะครับผม เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ไม่สามารถที่จะเข้าหน้าแรก เข้า Chat เข้าคุยกับเพื่อนได้เลย เนี่ย ใครมีวิธีช่วยหน่อยนะครับ หมดปัญญาแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ย ใครเคยเป็นช่วยบอกหน่อยนะครับ หมดวิธีแก้แล้วไม่รู้จะแก้ยังไง เนี่ย ถ้ากดดำเนินการต่อ เริ่มต้น อันนี้บอกว่าเริ่มต้น ก็ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่า ทำหลายวิธีแล้ว ไม่สามารถที่จะเข้าได้เลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร